ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตตัวละครสายฟรีวันที่ ยี่สิบเจ็ด คลิปล่าสุดที่เราลงไปก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด โอเคถูกแล้วนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พอดีตัดคลิปไม่ทันอัดหลายคลิปจัดก็สามวันหลังจากที่เราได้ถังลับมางั้นก็เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันนะครับว่าสายฟรีที่เราเล่นเนี่ยอัปเดตไปขนาดไหนแล้วเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาก็จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลยและสำหรับช่วงนี้ทางร้าน PowerPay เขามีโปรโมชั่นของเกม เซเว่น ไนท์ ทู Heavenly Sword R อย่างแพ็คใหญ่ สามพันสองร้อย ก็จะเหลือแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ เท่านั้นถูกแบบสุดๆและนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นสัประยุทธ์วิญญาณจารย์ Ragnarok X Next Generation Genshin Impact อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างสามารถสอบถามได้ที่เพจ PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกอยากเติมเกมนึกถึง PowerPay สำหรับสายฟรีจริงไหมอ่ะกลับมาต่อเหมือนเดิมนะครับสายฟรีจริงนะครับไม่ได้เติมหน้า ไอ ดี นี้เพราะยังมีการเติมเงินครั้งแรกอยู่นะครับส่วนเลเวลของตัวละครเนี่ยก็อยู่ที่เลเวล สี่สิบเก้า หลอด อี พี อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ส่วนคะแนนทีมโดยรวมณปัจจุบันจะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วก็อันดับของเซิร์ฟเวอร์นะครับตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่ สี่สิบเอ็ด ของเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาสู่ top ห้าสิบ อีกแล้วนะครับหลังจากที่เราตกไปเกือบร้อยอันดับแต่พอได้ถังซานลับมาอันดับก็ขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับที่คะแนนขึ้นอย่างนี้นะครับเป็นเพราะว่าในวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยผมได้ไปปลุกพลังอาวุธลับก็ได้ตัวละครถังซานสำนักถังมาอีกหนึ่งตัวละครด้วยกันผมเนี่ยก็เลยจะไม่ทำอาวุธก่อนนะครับผมไปอัปเกรดตัวละครขึ้นสู่สี่ดาวเลยนะครับและจากนั้นเนี่ยผมก็หาตัวปลุกพลังก็เปิดไปอีกนิดหน่อยทำให้ได้อาวุธลับที่เราต้องการมาในช่องที่ขาดนะครับก็เป็นอันนี้นั่นเองล่าวิญญาณปิดชีพได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำให้พลังของถังซานเนี่ยกระโดดไปที่ หนึ่งแสน หน่อยๆเลยนะเพราะว่าเราสามารถใส่อาวุธได้สามช่องใช่ไหมพอแค่เรามีล่าวิญญาณปิดชีพก็จะบวกคะแนนให้ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นอกจากนี้นะครับผมก็ได้เปิดอาวุธซ้ำอาวุธระดับ เอส อาร์ กรงเล็บเทพเวหาก็ทำให้อัปเกรดอาวุธเนี่ยขึ้นสู่สี่ดาวทำให้ปลดล็อกความสามารถถังซานสำนักถังก็จะช่วยโจมตีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็ได้ทำการพัฒนาบวกอาวุธลับพื้นฐานเนี่ยบวกสิบแล้วนะครับส่วนอาวุธลับคนกายบวกที่สิบเอ็ดแล้วก็อาวุธลับในแขนเสื้อตอนนี้บวกเก้านะครับจริงๆอยากจะทำบวกมากกว่านี้แต่เป็นเพราะว่า stamina ในแต่ละวันเราจะไม่ค่อยพอผมก็เลยต้องไปผ่านด่านเอาชิปเศษของตัวละครก่อนคือในแต่ละด่านในการท้าทายนะครับก็จะใช้ไส้กรอกสิบสองแล้วก็สัปดาห์หนึ่งจะมีสิทธิ์ในการกวาดล้างด่านเก่าเนี่ยอยู่ที่สิบห้าครั้งด้วยกันสิทธิ์เราสามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะครับแต่ไม่ซื้อน่าจะดีกว่าถ้าคนมีเพชรเหลือนะแต่สำหรับสายฟรีอย่างเรานะครับ stamina มันค่อนข้างจำกัดในการใช้ต่อวันอยู่แล้วเดี๋ยวผมก็จะพยายามกวาดล้างสิบห้ารอบตรงนี้ให้หมดก็จะแบ่งใช้ stamina หรือไส้กรอกนะครับในการลงกิจกรรมที่ไม่จำเป็นหรือตัด quest บาง quest ที่เราไม่ได้ทำออกไปก่อนนะครับแล้วก็ไปทำในส่วนอื่นเอาเนาะเฮ้ยแต่นี่มีปลุกพลังจริงๆในการปลุกพลังในแต่ละวันวันละสองรอบเนี่ยผมก็กะไม่ปลุกแล้วนะครับ เพราะว่ากะจะดองตั๋วยังไงเราก็ได้อาวุธลับมาแล้วใช่ไหม ถ้าไม่ได้รีบอะไรก็น่าจะเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องปลุกพลัง อ่าแต่ได้ เอส อาร์ มาก็โอเคนะครับ <laughs> ออกสีทองมาก็ดีนะแต่ไม่ออกนะครับก็ต้องตามนั้นแหละและอย่างที่เห็นนะครับว่าวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ของเซิร์ฟเวอร์ในส่วนของกิจกรรมสีสันลาตรีเนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมนี้แล้วนะครับที่ stamina ที่เราเอาไปใช้ทางอื่นไม่ค่อยได้เนี่ยเพราะผมจะทำ quest เพื่อเอาแครอทก่อนนะครับเห็นไหมในแต่ละวันเนี่ยผมไม่ได้พลาดเลยนะครับทำทุกวันรับของมีที่พลาดเลยก็จะเป็นในส่วนของการเติมเงินทุกวันอันนั้นเราจะไม่ได้รับแน่นอนเนาะ แล้วก็ในส่วนของร้านค้าแสงจันทร์เนี่ยผมก็จะมีซื้อแครอทบ้างบางวันแต่จริงๆไม่ควรซื้อสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มก็ทำให้โดยรวมนะครับผมให้แครอทน้องกระต่ายไปเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบหกครั้งด้วยกันนะแต่เห็นอะไรไหมครับ <laughs> โคตรเกลือเกลือจะจัดมีได้ของรางวัลกะโหลก เอส เอส อาร์ เนี่ยมาหนึ่งชิ้นก็มันมีอยู่แค่อันเดียวอยู่แล้วเนาะวงแหวน ห้าหมื่น ปีเนี่ยไม่ได้สักวงเลยนะครับเพราะเขามีอยู่สองชิ้นส่วนน้องกระต่ายเนี่ยไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ไส้กรอกเนี่ยผมได้มาสองแล้วก็ไส้กรอกชมพูเราใจเนี่ยได้มาอีกสองชิ้นด้วยกันนอกนั้นไม่ได้นะครับดูที่ของรางวัลตรงนี้ก็ได้นะบอกเลยว่าโคตรช้ำนะครับตั๋วปลุกพลังวิญญาณผมก็ได้ไม่ครบนะ <laughs> สมุนไพร ห้าพัน ปีก็ได้ไม่ครบสมุนไพร หนึ่งหมื่น ปีก็ได้ไม่ครบแต่อันล่างเนี่ยมีอันนี้ไม่น่าเกินครึ่งน่าจะมีห้าสิบอันมั้งตอนนั้นแต่กล่องมิตรภาพได้มาเยอะอยู่แต่หลังๆอาจจะไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพลังมันขึ้นทีละร้อยทีละร้อยร้อยสองร้อยแต่มันก็ได้แหละอืมตีว่าโดยรวมกิจกรรมสีสันลาตรีเนี่ยผมเนี่ยโคตรเกลือเลยนะครับเกลือแล้วเกลืออีกส่วนกิจกรรมปลุกขวัญราชวงศ์อันนี้ถ้าเป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยนะครับเพื่อนๆที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ไม่ค่อยแนะนำให้ทำสักเท่าไหร่นะเพราะกว่าที่เราจะเลเวลสี่สิบเก้าและไปลงเพื่อล่าแหวนได้เนี่ยมันใช้เวลาหลายวันมากๆนะครับเกือบหมดช่วงเวลาของกิจกรรมแล้วเราก็จะลงได้ไม่กี่รอบคือกว่าที่ผมจะมาเลเวลสี่สิบเก้าผมก็ต้องไปลงในส่วนอื่นก่อนใช่ไหมทำให้เสียป้ายท้าทายที่เราต้องลงส่วนนอกไปแต่ถ้าเราอยากจะเก็บไว้แล้วก็มาลงส่วนในเลยได้ไหมอันนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าด่านห้าดาวพวกนี้ถ้าเราฆ่าไปแล้วเขาก็จะมีเวลา refresh อยู่ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนี่แหละอาจจะต้องประมาณว่าดอง stamina ไว้โดยส่วนตัวผมว่ามันค่อนข้างเปลือง stamina นะครับแล้วก็โอกาส drop วงแหวน สี่หมื่น ปีเนี่ยน้อยมากๆเลยนะจากที่ผมลงไปก่อนหน้าเนี้ยไม่ออกเลยนะครับรวมถึง ไอ ดี ที่ผมเล่นเป็นสายเติมด้วยนะครับไปล่ามาก็ไม่ออกเหมือนกันนะหรืออาจจะเป็นเพราะผมดวงเกลือก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เกลือแล้วเกลืออีกเกลือจ้าจ้าเนี่ยฮะสู้ไปนะครับเดี๋ยวรอสู้อีกพรุ่งนี้ผมก็จะเข้าสู่ชั้นในได้แล้ววันที่สามวันที่สี่ผมก็น่าจะปลดล็อกตีบอสแปดดาวแต่ตีได้จริงก็น่าจะวันที่ห้านะถ้าบอสแปดดาวน่าจะ drop ห้าหมื่น ปีได้อยู่ในกรณีที่เราสู้มหานรกได้นะครับก็วีโอกาส drop อาจจะน้อยหน่อยแต่ถ้าเป็นส่วนในตรงเนี้ยโอกาส drop สี่หมื่น ปีไม่เห็นเลยนะครับ <laughs> ต่อมามาดูในส่วนของสายใยนะครับจากตัวละครที่ดองเลเวลไว้สิบแปดใช่ไหมนิ่งลงหลงเนี่ยยี่สิบแล้วนะครับปูใบปูพิษเนี่ยยี่สิบแล้วแต่อาอินยังอยู่ที่สิบเก้าอยู่ใต้มูไปยี่สิบแล้วนะครับเบนจาม่าก็ยี่สิบแล้วส่วนสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยปลดล็อกจากยี่สิบเป็นเลเวลสามสิบเหมือนเดิมเลยครับก็จะเน้นตัวละครที่มีวิญญาณจารย์ใจตรงกันเพื่อเอาผลของโบนัสของแต่ละตัวละครที่ลิงก์กันอยู่นะครับโบนัสนิดหน่อยผมก็เอาแล้วนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ส่วนดาวโดยรวมของ ไอ ดี นี้สายฟรีนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดดาวด้วยกันโอ้ ก็มาไกลเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นนะครับเนี่ยจริงๆช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีอัปเดตอะไรมากนะครับผมรอในส่วนนี้เลยนะศึกวิญญาจารย์รอในส่วนของการเปิดระบบทายผลเนี่ยเขาไม่เปิดระบบทายผลนะครับผมก็ไม่ได้ทายผลถ้าทายผลได้น่าจะได้ลุ้นของรางวัลอยู่นะครับแล้วก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่ในโซนหงไฟกันเจ็ดผู้ที่ได้เข้าชิงชัยก็จะเป็นอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สามนะครับส่วนใครจะชนะใครนั้นเดี๋ยวเราต้องลองดูเนาะแค่เข้ารอบสามสิบสองคนสุดท้ายได้เนี่ยของรางวัลที่ได้ก็จะเยอะแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเขตสังเวียนบรมครูใช่ไหมแค่เข้า top สามสิบสองจะได้รับตาเกียรติยศ เจ็ดพัน และถ้าเราเข้า top สิบหก ทีมจะได้รับตาเกียรติยศ แปดพัน นะครับและถ้าเราเข้า top แปด ทีมก็จะได้รับตาเกียรติยศอีก เก้าพัน top สี่ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เลยนะครับและที่สำคัญได้กรอบนี้ด้วยนะฮะคมแห่งขุนเขาและถ้าเราเป็นอันดับสองก็จะได้รับ หนึ่งหมื่นสามพัน ตาอันดับหนึ่งได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตาเกียรติยศเลยนะครับแต่เพชรเนี่ยเขาค่อนข้างแจกน้อยเกินไปนะครับน่าจะได้เพชรสัก ห้าพัน อันดับสองได้ สามพัน top สี่ได้ หนึ่งพัน อะไรประมาณนั้นน่าจะ work <laughs> อันนี้แจกกระปิบกระปอยมากทีละนิดทีหน่อยอ่ะในส่วนของการอัปเดตทีมณปัจจุบันนะครับอย่างที่เห็นว่าคะแนนทีมโดยรวมของผมเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่ง ใช่ไหมตัวละครที่ผมใส่อยู่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนถ้าไม่มีถังลับเนี่ยคะแนนพื้นฐานจะอยู่ที่ สี่แสนหก หมื่น เรียกได้ว่ากระโดดมาเยอะเหมือนกันนะตั้งแต่มีตัวละครนี้ส่วนวิญญาณจารย์พลังของแต่ละตัวละครนะครับ หมาหงจิ้นจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น เกือบ หนึ่งแสนสามหมื่น แล้วนะครับเลเวล สี่สิบแปด อยู่ปรมาจารย์วิญญาณบวกสามทักษะหนึ่งเดียวเลเวล สิบเก้า ตัวละครหนึ่งดาวเพิ่มแต้มลง Attack และก็ในส่วนของกระดูกผมมีฟาร์มโลกนำจับได้กระดูก เอส เอ็น อาร์ มาด้วยนะครับหนึ่งชิ้นเป็นไปได้หลังจากที่เราฟาร์มมาอย่างยาวนานจริงๆในส่วนของกระดูกเนี่ยมันจะมีความต่างอยู่นะบางกระดูกเราสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับคุณสมบัติดาวบางทีถ้าเราไม่ต้องการออฟอะไรหรือว่าเราถ้าเราอยากได้ออฟแบบไหนให้มาสังเกตที่คุณสมบัติดาวก่อนนะครับเพราะถ้าเป็นออฟตามที่เราต้องการเนี่ยตัวละครก็จะเก่งขึ้นมากเห็นผลได้เยอะเลยนะส่วนใหญ่การพัฒนาบวกกระดูกก็จะเต็มตามอายุนะครับสำหรับตัวละครหลักแล้วก็วิญญาณยุทธที่ใส่อยู่นะตอนนี้ก็จะมี ห้าหมื่น ปีสองวง สี่หมื่น ปีสองวงด้วยกันตัวละครถัดมาถังซานสำนักถัง ตัวละครเลเวล สี่สิบหก นะครับ พลังวิญญาณอยู่ปรมาจารย์วิญญาณบวกหนึ่งทักษะหนึ่งเดียวเลเวล เก้า ตัวละคร สี่ ดาวด้วยกัน ตอนนี้มี ยี่สิบห้า ชิปเศษแล้ว เดี๋ยวพอมีเศษครบ ห้าสิบ ผมก็จะไปแลกเข็มมรสุมบุปผาเพื่ออัปเกรดอาวุธลับ เพิ่มแต้มเนี่ยผมลง speed กับ critical เพื่อให้ตัวละครได้ออกก่อนนะครับ พอดีไปเล่นกิจกรรมมานะ แล้วก็กระดูกนะครับ ผมก็ลิงก์กับถังซานควบคุมอยู่ใช่ไหมมี เอส เอส อาร์ สอง ชิ้นแล้วนะครับ ตัวละครที่สามนะครับหลิวเอ้อหลงคะแนน เก้าหมื่น เลเวล สี่สิบแปด นะครับ อยู่ปรมาจารย์วิญญาณบวกสอง ทักษะหนึ่งเดียวเลเวล สิบแปด ตัวละคร สี่ ดาว เพิ่มแต้มลงคิหมดที่พลังน้อยเพราะว่าลงคิด้วยนะ ถ้าลงโจมตีก็จะได้พลังเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหมจาก เก้าหมื่น เพิ่มขึ้นมาอีก สี่พัน เลยนะ สี่พัน กว่านะครับ กระดูกมี เอส เอส อาร์ สอง ชิ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของวิญญาณยุทธใส่ สี่หมื่น ปีทั้ง สี่ วงด้วยกันนะ ตัวละครที่สี่นะครับ หัวอู คะแนน หกหมื่นหกพัน เลเวล สี่สิบหก นะครับ อยู่ปรมาจารย์วิญญาณบวกสอง ทักษะหนึ่งเดียวเลเวลสิบตัวละครสี่ดาว เพิ่มแต้มลง speed นะครับ แล้วก็กระดูกที่มีอยู่นะตอนนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ทำการบวกเพิ่มนะครับ เดี๋ยวรอขยายอายุแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกัน วิญญาณชุดที่ใส่มี สามหมื่น ปี สอง วงนะครับ แล้วก็ สามหมื่นห้าพัน ปี สี่หมื่น ปี หนึ่ง วงด้วยกัน ตัวละครที่ห้านะครับ หนึ่งเฟิงจื้อคะแนน ห้าหมื่นแปดพัน เลเวล สี่สิบเจ็ด นะครับ อยู่ปรมาจารย์วิญญาณบวกสอง ทักษะหนึ่งเดียวเลเวลสาม ตัวละครห้าดาว เพิ่มแต้มลง speed นะครับ แล้วก็ในส่วนของกระดูก อันนี้ผมยังไม่ได้ทำการพัฒนากระดูกเพิ่มเติมเลยนะ วิญญาณยุทธก็ใส่ สี่หมื่น ปี สามวง สามหมื่น ปี หนึ่ง วงด้วยกัน แล้วก็ตัวละครที่หกนะครับ นิ่งหลงหลงคะแนน ห้าหมื่นหกพัน เลเวล สี่สิบหก อยู่ปรมาจารย์วิญญาณ ทักษะหนึ่งเดียวเลเวลแปด ตัวละครสามดาว เพิ่มแต้มลง speed นะครับ ส่วนกระดูก เดี๋ยวลองอัปเกรดเพิ่มดาวนะ ก็น่าจะได้พลังเพิ่มเติมขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง แล้วก็วิญญาณยุทธนะครับ มีใส่ ห้าหมื่น ปี หนึ่งวง สี่หมื่น ปี สองวง สามหมื่นห้าพัน ปีอีกหนึ่งวงด้วยกันนะครับ ตัวละครอื่นๆก็ตามนี้เลยนะครับ อ่า ตะกี้เปิดได้ตัวละคร เอส อาร์ มาใช่ไหมจัดไปขึ้นสู่ห้าดาว ว้าว ไม่ได้พลังเพิ่ม <laughs> ก็ตามนั้นนะฮะ อันนี้ก็คืออัปเดตตัวละครสายฟรีวันที่ ยี่สิบเจ็ด ด้วยกันนะ อีกไม่กี่วันก็จะปลดล็อกเลเวล ห้าสิบ แล้วนะครับ เราก็น่าจะได้สนุกมากขึ้นกว่านี้ ก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันละกันนะครับ ยังไง part นี้ก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย